ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid-Year Sale เหลือเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สวัสดีครับ พบกับนัก สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้มาเอาใจแฟนๆที่กำลังมองหารถกระบะปิกอัพเท่ๆทรงวัยรุ่นกันบ้างดีกว่านะฮะ วันนี้มาจากค่าย Mitsubishi ครับ เป็นตัวยกสูงเกียร์ธรรมดา แคปเปิดได้ ปีใหม่ไม่น้อยอีกแล้ว ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันยี่สิบ MITSUBISHI TRITON Diesel สองจุดสี่ GLS Plus เกียร์ธรรมดาไม่ สามหมื่น Mitsubishi Triton นะฮะ ชื่อนี้ก็ต้องบอกว่าในวงการรถปิกอัพก็ไม่ธรรมดา เป็นเบอร์ต้นๆในตลาดเหมือนกันนะฮะ เท่โฉบเฉี่ยวด้วยดีไซน์ที่ถูกใจวัยรุ่นนะฮะ แล้วก็จุดเด่นในเรื่องของเครื่องยนต์ที่แรงรอบจัดตีนต้นดี ขับสนุกขับมัน ช่วงล่างแน่นนุ่มหนึบเกาะถนนแน่นอนนะฮะ วันนี้ปีก็ใหม่ไมล์ก็น้อยกับคันนี้เลย สองพันยี่สิบ Triton Diesel สองจุดสี่ GLS Plus เกียร์ธรรมดา Mega Cab ไมล์ สามหมื่น อ่ะตัวนี้ถึงจะเป็นรองท็อปก็จริงนะ แต่มันได้ไมล์น้อยนะฮะ สามหมื่นโล และได้ของแต่งที่เจ้าของเดิมให้มานี่หลายหมื่น โอ้โห บอกเลยใครได้ไปนี่โคตรคุ้มอ่ะ รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ สามหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ วันนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วย ปีผลิต สองพันยี่สิบ แท้เลยนะฮะเรียกว่าเหมาะทั้งงานบรรทุกหรือว่าสายท่องเที่ยว แล้วก็คนที่เน้นขับสนุกเน้นเป็นตัวยกสูง แล้วก็เกียร์ธรรมดานี่โหขับมันแน่นอนนะฮะเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยนะฮะนี่คือสภาพผิวพรรณที่เจ้าของเดิมให้เรามา เรายังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมนะ นอกจากล้างขึ้นมา มาดูพร้อมกัน กระจังหน้าเป็นสีเทาไทเทเนียมสวยมาก โลโก้สวยเด่นเป็นสง่านะฮะแล้วก็ไฟหน้านะฮะเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยมาพร้อมไฟ Daytime แอล อี ดี คิ้วโครเมียมนี่สวย เนียนกริบเลยนะฮะ ส่วนไฟเลี้ยวรุ่นนี้จะแตกคือมาอยู่ด้านล่างนะครับ ไฟตัดหมอกนี่จะมาอยู่ด้านล่างนะครับ ไฟหน้าสองฝั่งนี่ใสปิ๊งเลย หล่อมาก สวยมาก ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกเท่มากนะฮะ แถมด้วยของแต่งรอบคันนะฮะ นี่สเกิร์ตหน้าสวยมาก โอ้โห หล่อเลยนะฮะ แล้วดูไฟดิครับ เป็นแบบ sequential light running light ด้วยนะ สุดยอดจริงๆ นะฮะได้ไม่พอฮะ ฝาโปร่งก็แต่งมาด้วยนะฮะ นี่หน้ากากเท่ๆ หน้าเหมือน Transformer เลยนะฮะ นี่สวยมาก มาด้วยสีดำดุดันนะฮะ ส่วนอักษรนี่เขาใส่เพิ่มนะฮะ ของจริงจะเรียบๆไม่มี ใส่มาเป็น Triton Sport คือผสมกับปาเจโร่สปอร์ต ด้านหน้ามีขี้นกหน่อยๆ นะสองจุด นะฮะ เบื้องต้นจะขออนุญาตลองขัดดูก่อนนะฮะ เพราะว่าเสียดายผิวเขามาก เพราะว่าผิวด้านบนเขาใสกิ้งเลย นะฮะ จะพ่นทั้งบานก็กระไรอยู่ จะพยายามขัดให้บางที่สุดแล้วกันนะฮะ เพื่อรักษาผิวเขาเดิมๆไว้ ส่วนกันชนดูแล้วสวยอยู่แล้ว นะครับ กันชนนี่เนียนกริบเลย มาพร้อมสติกเกอร์แบบเท่ๆลาย monster เนี่ย สุดยอด อ้าว ช่วงล่างกันหน่อยนะฮะ มุดลงไปสวยมากนะฮะ เดิมๆเลยนะฮะ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำอะไร มาต่อแถบขวากันนะฮะ โอ้โห ลงแม็กมาแบบหล่อมากอะ่ะ ดูดิ แล้วบันดงบันไดก็สวยนะฮะ เนี่ยให้ดูภาพรวมก่อนว่าสีสันวันนี้แถบขวาเนียนกริบเลยนะฮะ โอ้โห ของแต่งเยอะแยะพูดกันไม่หวัดไม่ไหวเคาะไปยังบางใสใช้ได้ นะฮะ กาบพลาสติกอะไรนี่สีดำด้านนะฮะตัดกับตัวรถหล่อมากนะฮะบันดงบันไดเดิมโรงงานมือจับโครเมียมมีสายเบ้ารองกันรอยมาด้วยนะฮะกันขโมยนี่ของสเปคโรงงาน ฟิล์มกันสาดรอบคันสวยมี rack หลังคาเพิ่มไม้ด้วยโอ้โห พูดกันไม่หวัดไม่ไหวกระจกข้างโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวเท่ๆนะฮะเจ้าของเดิมติดตั้ง rack ตัวยึด rack เพิ่มมาให้นะฮะแล้วก็ติดตั้งไอ้นี่อันนี้ของแต่งนะฮะของจริงอยู่นี่ <laughs> อากาศของจริงอยู่ด้านหน้าอ่ะหลังคาสีสันใช้ได้เคาะไปยังบางยังสวยยังใสเจ้าของเดิมใส่ล้อแม็กแฟชั่นมาแบบโคตรเท่อะเนี่ยเป็นลายแบบแม็กดำขอบเงินนะฮะ เอช โอ เอฟ โฟร์ wheel นะฮะแต่เป็นรถขับสองนะฮะแล้วก็มีตัวของแต่งเป็นไอ้คาลิปเปอร์มาด้วยนะฮะ แล้วก็ยางให้มาแบบเท่มากเลยดีเซนติ All Terrain นะฮะเอ่อเบอร์สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับปียางก็ใช้ได้ยี่สิบสองก็กลางๆแต่ดอกสวยนะฮะอ๋อเขาวิ่งน้อยแล้วเป็นดอกสไตล์ออฟโรดด้วยสไตล์ลุยป่านะครับดอกยังนิ่มใช้ได้นะฮะยังลึกยังเต็มได้อีกสองหรือสามปีก็ยังได้นะฮะเพราะว่าเป็นดอกใหญ่ซุ้มล้อเดิมหมดนะฮะแชสซีสวยเดิมไม่มีชนหนักน้ำท่วมอะไรล้อหลังก็หล่อมากนะฮะสวยเลยนะครับเนียนกริบเลยเท่มากเป็นคนที่แต่งรถเก่งมากนะครับสวยมากนะครับแล้วก็ยางดีเซนติปียี่สิบสองนะฮะดอกนี่ยังเต็มเลยนะฮะนี่ดอกนี่เนียนกริบเลยดอกลึกดอกสวยสไตล์ออฟโรดใช้กันยาวๆแชสซีเดิมหมดแหนบเนิบสวยแห้งสนิทไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำเลขตัวถังดูง่ายนะฮะ เอ็ม เอ็ม ที ซี เจ เค ลงท้ายด้วย เอช ศูนย์ สอง สอง หก สอง เจ็ด เรียบเนียนสวยงามอ่ะโครงสร้างกันต่อนะฮะรุ่นนี้เป็น cab เปิดได้แผ่นเบสจะมาซ่อนอยู่ตรง cab นะก็จะเป็นสติกเกอร์กระดาษนะฮะก็เลขตัวถัง เอ็ม เอ็ม ที ซี เจ เค เค ลงท้ายด้วย เอช ศูนย์ สอง สอง หก สอง เจ็ด นะก็ยังสวยเรียบเนียนใช้ได้นะสติกเกอร์ที่เหลือก็สวยเรียบเนียนเป็น cab เปิดได้ก็ ง่ายต่อการขึ้นลงแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ครบนะครับน็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับเลยนะฮะข้างในนี่เดิมหมดนะครับสติกเกอร์เรียบเนียนอยู่ครบทุกแผ่นทุกจุดนะฮะหลังคาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแนวเลยจ้านะฮะ นี่ซอกในก็สวยหมดนะแห้งเดิมเลยแก้มขวาก็น็อตเดิมฮะไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรด้านหลังนะฮะใส่ตัว roll bar มาของแต่งยี่ห้อดัง Outlander นี่หล่อมากเรียกว่าเป็นแนวสไตล์ซาฟารีเลยนะฮะใครเข้าป่าเข้าดงนี่หล่อจริงๆนะพื้นปูกระบะก็เป็นของเดิมโรงงานตั้งแต่สมัยออกหน้าโชว์รูมเขาแถมมาให้ซึ่งยังดูดีมากสวยมากนะครับดูแล้วไม่ได้บรรทุกหนักอะไรวิ่งเล่นทั่วไปนะครับอ่ะไฟท้ายกันต่อ ก็มีของแต่งเยอะแยะมากมายนะฮะฝาท้ายเรียบร้อยนะคิ้วโครเมียมอันนี้ใส่เพิ่มมามีกล้องหลังให้อันนี้น่าจะตามสเปคอยู่แล้วไฟท้ายซ้ายขวาสวยมากกันชนมีถลอกนิดหน่อยเดี๋ยวเก็บสีให้เฉพาะจุดนะฮะ มีกระหย่อมกระหย่ำนิดหน่อยตรงกลางสวย นะครับกันชนหลังตรงกลางสวยซ้ายขวาถลอกเดี๋ยวเก็บเฉพาะจุดให้ละกันอ้าวมุดกันหน่อยนะครับช่วงล่างด้านหลังก็ยังสวยมากนะครับเพลาล้อแหนบแชสซีสวยงามล้อไหลยังอยู่ครบไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนัก ฝาท้ายเปิดออกมานะฮะ เดิมหมดครับของเดิมโรงงานรูกลมคมกริบน็อตเดิมไม่ขยับน็อตเดิมไม่ถอดตะเข็บเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะครับแถบซ้ายนะครับสีสันแถบนี้ก็สวยเช่นกันนะครับเป็นคนที่แต่งรถเก่งมากแล้วก็ดูแลรถดีมากผิวพรรณนี่สวยเนียนใสเลยแถบนี้ดูแล้วก็ไม่มีอะไรต้องทำนะฮะ เพราะไปนี่ยังบางยังใสยังเดิมบันดงบันไดของเดิมโรงงานนะฮะ กระจกข้างโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวเท่ๆกับพลาสติกยังสวยดูดีนะมือจับโครเมียมนะฮะ ล้อหลังก็สวยอีกแล้วนะครับไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรยางปียี่สิบสองดอกยังสวยมากดอกยังเต็มเต็มใช้กันยาวๆซุ้มล้อแชสซีแหนบเนิบสวยเลยไม่มีน้ำท่วมแน่นอนล้อสุดท้ายสวยหมดเลยสี่ล้อไม่มีถลอกเลยนะครับใครได้ชุดนี้ไปโคตรคุ้มยางดีเซนติปียี่สิบสองโอ้โหดอกนี่หล่อมากนะดอกลุยๆดอกออฟโรดนะซุ้มล้อก็เดิมๆหมดนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอะไรโครงสร้างกันต่อนะฮะแคปเปิดได้สะดวกสบายนะครับ เปิดมาแล้วด้านในก็แต้มสีอยู่ครบนะฮะน็อตเดิมทุกตัวฮะ น็อตไม่ถอดไม่ขยับอะไรทั้งนั้นขอบหลังคาด้านบนดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามระแวกแค่นี้พอนะมีสายไฟอยู่ขอบยางด้านล่างนิดหน่อยเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกในสวยแห้งเดิมหมดแก้มซ้ายน็อตก็เดิมไม่มีถอดนะครับ ภาษีอยู่ไหนต่อแล้วมีนาปีหน้าหกเก้าใช้กันยาวๆนะฮะกระจกเดิมๆโรงงานเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันไปตัวนี้จะเป็นดีเซล ส สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าเลยฮะ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะฮะ ประหยัดสูงสุด สิบสี่ โลลิตรฮะ และได้ไม่น้อยด้วยฮะ สามหมื่น โลแท้ๆเลยนะอ่ะแล้วโครงสร้างก็เดิมหมดนะฮะ ซอกในฝั่งขวาน็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับ นะฮะ แก้มขวาน็อตหมายเลขสี่นี่เดิมๆไม่มีรอยถอดนะฮะ เบ้าโช้คซุ้มล้อสวยแห้งซับนงซับในเดิมหมดนะคานเดิมหมดนะฮะ ตัว อาร์ คมๆรูกลมคมกริบ ส่วนคานกลางมีพลาสติกบังเราดูคานข้างเอาว่ารูกลมคมกริบนะครับคานซ้ายคานขวาเดิมหมดนะฮะไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรตัว L คมๆแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่ถ้าไม่เกินหกเดือนไปตามนี้นะฮะแก้มซ้ายก็เดิมหมดน็อตหมายเลขสี่เดิมไม่มีขยับซับนงซับในแห้งซุ้มล้อสวยซอกในน็อตเดิมทุกตัวฝาโปรงหน้าน็อตไม่ขยับไม่ถอดไม่กระชอกเลยด้านใต้แห้งสนิทนะฮะของเดิมโรงงานหมดทุกจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ด นะแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะน็อตไม่สะเทือนไม่ขยับสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงาม ฟังเสียงเครื่องกันเลยฮะ อ่ะเครื่องยังแน่นนะฮะยังฟิตยังใสใหม่แท้ สามหมื่น เดี๋ยวไปดูด้านในกันครับไปถ้าตามสเปคโรงงานจริงๆนั้นจะเป็นเบาะผ้านะครับ ต้องขอบคุณเจ้าของเดิมมากวันนี้เขาแต่งมานี่คือเขาเปลี่ยนเลยจากเบาะผ้านี่เขาหุ้มมาให้เราเรียบร้อยเลยชุดนี้คือเขาให้มาแบบนี้เลยนะครับสวยมาก เนียนกริบฮะเป็นเบาะหนังเทียมดำด้ายเทานะแผงประตูก็เช่นกันนะแผงข้างมันจะเป็นผ้านี่เขาหุ้มมาให้เป็นเป็นหนังเลยที่เหลือเป็นของเดิมโรงงานทั้งหมด นะพลาสติกสีเทาเข้มสวยฟิล์มเป็น Panther พี ที เค ยี่สิบ บี เค นะสวยมากขอบคุณมากนะครับ ส่วนแคปนะฮะ ก็สวย นะครับแผงแคปเนียนกริบ ที่นั่งแคปก็สวยมากนี่นะฮะเขาทำมาอย่างดีแบบเนียนกริบเลยแล้วก็พนักพิงก็ทำมาแบบสวยมากหุ้มมาเรียบร้อยเลยนะฮะ ด้านหลังจะยกได้นิดหน่อยอ่ะแบบนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆตามสไตล์กระบะแคป นะเป็นที่อยู่ของแม่รงแม่แรงอุปกรณ์ต่างๆมีให้ท่านครบข้อดีของแคปก็คือขึ้นลงง่ายแล้วก็ภาษีถูกแต่ต้องบอกว่าแคปกระบะจริงๆเขาไม่ได้ให้คนนั่งนะฮะเขาไว้วางของถ้าเราจะนั่งต้องเลื่อนเบาะคนนั่งขึ้นมาหน่อยอ่าต้องเฉลี่ยเฉลี่ยพื้นที่แล้วก็จะพอนั่งได้ นะฮะแต่ก็อาจจะไม่ได้สะดวกสบายนักเพราะว่าโดยการออกแบบแล้วจะไม่ได้ให้คนนั่งนะฮะแต่ก็เอามาพอประยุกต์นั่งได้ นะเน้นวางของดีกว่านั่งประเดี๋ยวประดาวได้นะนั่งไกลๆคนตัวใหญ่น่าจะไม่รอดนะครับเข่าชิดเข่าติดเลยด้านหลังมี ยู เอส บี มาให้อีกพอร์ตสองพอร์ตเลยนะฮะด้านหลังก็ไว้วางของนะอ่ะก็เดี๋ยวผมลงด้านนี้ดีกว่าฝั่งซ้ายก็สภาพสวยนะฮะเนียนกริบเบาะเขาให้มาแบบนี้เลย นะฮะแล้วก็แผงประตูสวยมากเนียนกริบกริบนะฮะสภาพนี่เนียนกริบเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปลองขับกันไปกุญแจเป็นแบบนี้นะตัว จี แอล เอส กุญแจเป็นแบบเสียบกุญแจสำรองมีให้ท่านครบมีมือจับช่วยขึ้นลงก็ขึ้นไม่ยากนักนะครับอ่ะ ปิดประตูก่อนอึ้ง สตาร์ทขึ้นมาแล้วนะฮะต้องบอกว่าไมล์นี่น้อยสุดๆเลยนะฮะ สามหมื่นโลโอ้โหน้อยมาก เปิดแอร์กันก่อนได้แอร์ดิจิตอลด้วยนะฮะตัวนี้ปรับความแรงได้เจ็ดระดับมีแอร์ออโต้ด้วยนะฮะปรับอุณหภูมิก็ดิจิตอลทิศทางก็ดิจิตอลเหมือนกันนะครับโอเคแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นพลาสติกสีเทาเข้ม นะแข็งๆ ซึ่งสวยมากเนียนกริบเลยถุงลมเท่าที่เห็นสองใบนะครับ แล้วก็หน้าจอตามสเปคโรงงานให้มาแบบนี้เลยเล่น ซี ดี ได้ ดี วี ดี ได้นะฮะ เอ ยู เอ็กซ์ ก็มีเนาะ เหมือนจะมีบลูทูธด้วยอ่าโอเคเชื่อมต่อบลูทูธได้ นะฮะแล้วก็ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นู่นนี่นั่นแล้วก็รู้สึกจะมีกล้องหลังให้ด้วยมั้งเดี๋ยวดูก่อน กล้องหลังอ่ามีให้นะฮะกล้องหลังมีให้เรียบร้อยพร้อมเส้นกะระยะนะครับแล้วก็ด้านล่างนะฮะก็จะเป็นอะไรเดี๋ยวก่อน เอช ดี เอ็ม ไอ ก็มี ยู เอส บี ก็มี Power Outlet ก็มีซึ่งเจ้าของเดิมแถมกล้องมาให้เราด้วยกล้องบันทึกหน้ามาแล้วก็ไปตามนี้เลยละกันนะครับเกียร์หก speed นะฮะ manual หกเกียร์นะฮะก็ใช้ไม่ยากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็ถอยต้องกดหน่อยอันนี้ถอยนะฮะคอนโซลตรงกลางสวยมากเป็นหนังนะครับหนังนุ่มๆเลยเบรกมือก็ มาตรฐานรถกระบะนะฮะตรงกลางที่วางแก้วสองที่เท้าแขนหนังนุ่มๆเลื่อนไม่ได้นะฮะ ด้านในโล่งๆอ๋อไม่โล่งมี power power outlet มาให้อีกรูหนึ่งอ่าโอเคไม่มี cruise ไม่มี cruise อยู่แล้วมันเกียร์ธรรมดา <laughs> นะอ้าวพวงมาลัย multi นะฮะ เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงได้แค่นั้นจบนะโลโก้สวยมาก นะเนื้อพวงมาลัยยังสวยดูดีเลย ปรับได้กี่ทิศทางมาดูกัน ลงขึ้นลงขึ้น เดินหน้าถอยหลังอ่าครบนะสี่ทิศทางกระจกไฟฟ้าคู่หน้านะฮะออโต้คนขับบานหนึ่ง central lock ยังไม่มีปุ่มแยกให้ นะครับ ต้องกดตรงนี้แต่เป็น central lock เหมือนกันนะกระจกข้างปรับไฟฟ้านะฮะได้พับไฟฟ้าแล้วด้วยนี่ไฟหน้าปรับองศาได้นะครับอ่าโอเคกระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกนะครับแบบนี้แล้วก็ด้านบนมีช่องเก็บแว่นให้ นะครับแล้วก็ มีไฟด้านหน้าคู่หนึ่งตรงกลางอีกหนึ่งดวงนะฮะ แต่ที่ดูแล้วจะเลอะเทอะไปหน่อยคือเจิมนะฮะซึ่งก็ขออนุญาตขายตามสภาพนะตามสไตล์รถ รถบ้านรถต่างจังหวัดนะฮะก็จะมีเจิมมีจงเจิมอะไรก็ไปตามนี้เลยนะฮะ นะแต่เพดานจริงๆต้องบอกว่าสวยนะฮะ นะยังสวยดูดีอ่ะที่บังแดดอ่ะเติมเติมเติมเข้าไปเจิมให้ครบอ่ะมีกระจกแต่งหน้าให้ฝั่งเดียวนะครับ อ่ะ เจ้าของเดิมทำอะไรไปบ้างเดี๋ยวดูกัน เมื่ออ๋อนี่ยังไม่ถึงจะถึงอีกทีพฤษภาถึงแล้ว สามหมื่นหกพัน แสดงว่าเขาเข้าตอน สองหมื่นหกพัน นะครับล่าสุดถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรอง แล้วก็อื่นๆคืออะไรเช็คระยะ เก้าหมื่น ไปแล้วนะฮะเช็คระยะ เก้าหมื่น อ๋อนี่ไง สองหมื่นหกพัน อ่าโอเคเมื่อปลายปีที่แล้วเดือนสิบเอ็ดนะครับเข้ามิตซูไปแล้วอ่ะมาเอ๊ะซ้าย ปั๊บเปิดมามีแฟ้มให้นะครับนี่แฟ้มยังมีให้ แล้วก็มี คู่มือนะครับใช้งานมีครบนี่ สมุดคู่มือหน้าจอมีให้นะฮะก็อ่าเลขเครื่องก่อน ซี เอ็น สิบห้า ยู จี อาร์ สามห้าสองสอง ตัวถัง เอ็ม เอ็ม ที ซี เจ เค เค ลงท้ายด้วย ศูนย์สองสองหกสองเจ็ด นะครับ มิตซูก็จะรวบมาเล่มเดียวกันเลยทั้งคู่มือทั้งเช็คระยะนะฮะ เป็นชื่อสุภาพสตรีแต่ผู้ชายขับ นะฮะออกรถก็ปลายปีอ่ะให้ดูก่อน เดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสาม สองพันยี่สิบ ปลายปีเลยนะฮะเลขเครื่องเลขตัวถังอ่ะตรงหมดกันในสำเนารถแน่นอนนะ ไมล์สามหมื่นโลไมล์แท้แน่นอนนี่อ่ะตรงหมดนะฮะ สองหมื่นหกพันโลเมื่อเดือนสิบเอ็ดปีหกเจ็ดนะครับ มาจากร้อยเอ็ด นะครับคันนี้มาจากร้อยเอ็ดเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะครับกำลังทำเรื่องให้ท่านอยู่สำเนารถกันหน่อย นี่อ่ะปียี่สิบ แท้นะฮะยี่สิบแท้มาจากร้อยเอ็ดจดทะเบียนนี่สองพันยี่สิบเอ็ดเลยนะฮะ สีดำเดิมโรงงานนะเลขตัวถัง เอ็ม เอ็ม ที ซี เจ เค เค ลงท้ายด้วย ศูนย์สองสองหกสองเจ็ด เครื่องยนต์ สี่ เอ็น สิบห้า ยู จี อาร์ สามห้าสองสอง ดีเซล สี่สูบ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับ ถ้าลองขับกันครับไปเดี๋ยวขออนุญาตถอยไปยาวๆกันแล้วกันนะครับ ตัวนี้มีกล้องให้ในตัวอ่ะก็โอเคนะฮะ อ่ะถอยไปก่อน พวงมาลัยก็จะแน่นๆ firm ๆหน่อยนะตามสไตล์กระบะเน้นงานบรรทุกเน้นวิ่งทางไกลใช้ความเร็วสูงพวงมาลัยมันก็จะไม่ได้เบามากแต่ก็ไม่ได้หนักมันก็จะประมาณนี้แหละพวกรถกระบะนะครับ อ่าโอเคมิตซูนี่จะขึ้นชื่อเรื่องตีนต้นอยู่แล้วออกตัวดี รอบจัดนะฮะแรงตามสไตล์มิตซูเป็นทรงรถวัยรุ่นก็ถือว่าพุ่งเลยแหละพุ่งใช้ได้นะฮะเบรกก็ยังโอเคช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มเครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบแอร์เย็นฉ่ำเลยไมล์น้อย สามหมื่น โลฮะห้าวงเลี้ยวกันหน่อยนะฮะ ดูว่าล้อใหญ่ <laughs> วงเลี้ยวน่าจะบานทำใจไว้แล้วว่าน่าจะต้องโยกเดี๋ยวค่อยๆกระดึบไป นะฮะค่อยๆกระดึบกันไปอาจจะต้องมีโยกเล็กน้อย ป๊าบ ป๊าบ ป๊าบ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 เฮ้ย ไม่ต้องโยกฮะโอ้พ้น เหลือเชื่อ ทีเดียวผ่าน ตอนแรกนึกว่าต้องโยกนะฮะ แต่วงนี้เวิร์กนี้น่าจะโยกดีกว่า เดี๋ยวกันชนเอเวอเรสต์จะหาย อ่าโอเค อาจจะไม่ได้แคบเท่ารถเก๋งนะนะฮะ เพราะว่าเป็นรถกระบะนะฮะแต่ก็โอเคไม่ได้บานมากจนเกินไป ก็ตามมาตรฐานกระบะปิกอัพทั่วไปนะฮะ วันนี้ใครอยากได้ปิกอัพที่อเนกประสงค์นะฮะ ใช้วิ่งเล่นส่วนตัวก็ได้ ใช้ท่องเที่ยวก็ได้ หรือว่าจะใช้ขนของก็ได้นะ แล้วก็แต่งสวยด้วยนะครับ แล้วราคานี้ต้องบอกว่าถูกกว่าคู่แข่งที่เป็นแบรนด์ใหญ่เยอะมากนะครับน่า บอกเลยคุ้มจริงๆ เดี๋ยวไปดูราคากันเลยไป สาวก Mitsubishi Triton นะฮะ สุดยอดรถกระบะสไตล์วัยรุ่นที่รอบจัดตีนต้นแรงนะ แล้วดีไซน์นี่เท่มากหล่อมาก วันนี้ได้สีดำได้รถบ้านมือแรกมือเดียว แล้วปีก็ใหม่ด้วยนะฮะ สองพันยี่สิบ ไมล์ก็น้อย สามหมื่น โลเท่านั้นเองนะ ราคากันเลยดีกว่านะฮะ Walk in หน้าร้านนะฮะ ตั้งขาย สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ทุบราคากันไปเลย ลดกระหน่ำ Mid Year Sale เหลือเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นี่ราคานี่ก็ถูกใจคนงบน้อยนะฮะ แล้วได้ของแต่งเท่มากนะ หลายหมื่นแล้วได้สีดำด้วย นอกจากนี้ยังมี warranty ให้ท่านด้วยนะฮะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับ เดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ Mitsubishi ให้ด้วย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย รถสวยใหม่น้อยเท่ๆแบบนี้ ใครช้าอดแน่นอนนะฮะ รีบ add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม